โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติวัจจันตุสัพพโรโค วินา รายโยสุขีติกายุโกภวันวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจา โร ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัญจะโก ทักขินาทินนาสังฆังพิสุปฏิทิตาติยาสถานะโส อุปกรรมติโส ยาติธรรมโม พลัญจะเวโค นมโนปฏินาอนาปกันติอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏอายุจวันโนจะโพ คังวุธีจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจวสิเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
นี่อะไรครับนี่อะไรกันเอ่ย นี่ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ ส้มตำโอ้ นี่ส้มตำนะครับ
กำลังห่อเจ้า
โอ้ อร่อยเลยครับอร่อยเลย ยังไม่เปิดเลยครับเปิดได้แล้วอ๋อยังไม่เปิดได้นะนี่อย่างครับผม
อันนี้มีแดงค่ะ
อ๋อมีแดงเนาะ
อันนี้ ข้าวหมูทอด
อ๋อครับผมครับ สาธุตัวนะครับอันนี้อะไรเอ่ย ร้านนาอร่อยแน่นอนเนาะ ร้านนาใจบุญอยู่แล้วเนาะโอ้น้ำเยอะเลย เดี๋ยวเขาดูดูใน YouTube นะครับเนาะ ดู YouTube เอา โอ้ยวันนี้อะไรครับ
ข้าวเหนียวหมูทอด
ข้าวเหนียวหมูทอดเจ้าที่ไหนครับ
น้องแฝด
น้องแฝดโอ้ยอร่อยอีกแล้ว อร่อยอีกแล้ว รอสักกำนอกก็เปิดนอกเราวิธีแล้วละ เนี่ยอย่างครับ
ข้าวห่อค่ะกับน้ำหอมน้ำส้ม
อ๋อ เกถิมาเนาะ ครับเดี๋ยวเขาก็เปิดเนาะรอแป๊บเดียวครับ อันนี้เราอันนี้เกลียวเนาะอันนี้เกลียวทอดเนาะอันนี้เกลียวทอดอ่า
ใส่ให้แล้ว ใส่นั่งๆเลยใส่มาเลย
โอ้อันนี้ลาบครับอันนี้ลาบ
เลยลูก
ลาบครัว
นะคะ
รอแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เปิดนะครับใกล้ใกล้ใกล้วิธีแล้วล่ะ อันนี้หมดแล้วไอ้อย่างเอ่ยหมด
กินหนึ่ง
ลูกชิ้นหนึ่งหมดแล้ว
หมดจ้ะ
แล้วก็ด้วยรอกำเดียวเนาะครับรอเพิ่นแป๊บหนึ่งครับ นี่อะไรจ้า
จีน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาเนาะ
น้ำยาค่ะ
อันนี้งานอย่างครับ
การส่งน้ำ ส่งน้ำพระราชวัดสารปีดวงดีเจ้า
วัดสารปี อ๋อครับผม ที่โรงทานนะครับ โรงทานอะไรเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวเนาะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว เนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ อ่า ฮัลโหล อันนี้โรงทานอย่างครับโรงทานอะไรเอ่ย โรงทานอย่างครับ
ข้าวผัดเจ้า
อ๋อข้าวผัดเนาะครับผม
อร่อยเจ้า
ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ข้าวผัดหมูนะทองเจ้า
อ๋อครับผม เจ้ามานั่งหลัง <laughs>
เขาพอพอปั้นโบกมือค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรครับ ข้าวผัดอ๋อมีขนมถั่วแปบข้าวผัดเนาะ ครับวันนี้มาร่วมบุญกันครับ
เจ้า
นี่มาร่วมบุญสรงน้ำพระธาตุวัดสารภีนะครับเนาะ ครับเราสักกรรมเขาเปิดเนาะ ครับ